สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับบนบาซ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ทำไมผมถึงได้มาเชียร์สโมสร barcelona นะครับ ผมว่าทุกคนจะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันไป ส่วนผมนะครับเท้าความแบบนี้เลยละกันว่า ผมเริ่มเชียร์บาซ่าตั้งแต่ ยุค ประมาณถ้าเอาจำความได้จริงๆ คือแบบได้ดู full match จริงๆ จังๆ คือประมาณปี 2009-2010 เริ่มต้นประมาณนั้นครับ ถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ประมาณ 15 ปี เป็นอย่างน้อย จริงๆ ผมอาจจะเชียร์มาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีก แต่ว่าด้วยความที่ บ้านผมตอนนั้นเป็นบ้านแบบบ้านนอกเนาะอยู่ตามชนบทก็อาจจะเข้าถึง การดูทีวีอะไรพวกนี้มันค่อนข้างยากนะครับ สมัยนั้นที่ผมเริ่มดูอ่ะ ถ้าเอาก่อนช่วง 2009-2010 ผมดู ทีวีแบบ ไอ้ที่มันเป็นเสาอากาศอะครับ แล้วแบบ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง มันก็เลย ไม่สามารถ ดูบาซ่า เวลาถ่ายทอดสดหรือติดตามข่าวสารอะไรได้เยอะ ก็เลยเริ่มแบบ เอาตามตรงก็คือ ดูแบบจริงๆจังๆก็ช่วงปี 2010 แหละครับ ที่ ถ้าเอาแมตช์แรกเลย แมตช์แรกที่จำได้เลยคือ แมตช์บาซ่ากับอาร์เซนอลในแชมเปี้ยนลีก ปี 2010 ปีนั้นถ้าจำไม่ผิด บาซ่าน่าจะชนะ ในคัมป์นู 4-1 แต่แมตช์แรกอ่ะออกไปแพ้อาร์เซนอลก่อน 2-1 ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเสื้อตัวนี้ แมตช์ที่ผมจำได้ตั้งแต่แรกๆคือ เนี่ยคู่นี้เลยบาซ่ากับอาร์เซนอล แมตช์ที่คัมป์นูเนี่ย เมสซี่น่าจะแฮตทริก ที่กระดกบอลข้ามผู้รักษาประตูแล้วก็แปแบบ คลาสสิกเป็นลูกยิงที่แบบ ตึงตาตึงใจเลยนะครับปีนั้นก็บาซ่าก็จบด้วยการเป็นแชมป์ ชิงกับแมนยู 3-1 รอบนั้นเป็น เปโดเมสซี่แล้วก็ บีย่ายิงคนละประตู ก็ เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเชียร์ barcelona ของผม ถ้ามองในยุคนั้นคือ ผมมองว่าผมเริ่มเชียร์ในยุคที่บาซ่า พีคมากๆนะครับเวลาเชียร์บอลเนี่ยโคตรมีความสุขแบบ มันเหมือน ทีมมันคนละเซิร์ฟอะเราบาซ่าเล่นมันดูเหนือชั้น ทุกอย่างเลยทั้งการต่อบอลครอบครองเกมทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบ แถมมี ความมหัศจรรย์ของเมสซี่อิเนสตาอะไรแบบเนี้ยเข้ามา มันก็เลยแบบ ผมบอกเลยว่าถ้าได้ดูบอลในใครได้ดูบอลในยุคนั้นจะมีความสุขมาก แล้วก็ จะมีมาตรฐาน ผมย้ำนะว่าจะมีมาตรฐานในการดูฟุตบอลแล้วก็มาตรฐานในการเชียร์ barcelona ที่สูง แล้วก็คาดหวังกับทีมสูงว่าทีมต้องเล่นได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เท่านั้น เพราะว่ายุคนั้น มันสุดยอดจริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยดูลองย้อนกลับไปดูในวิดีโอลอง search ดูนะครับว่าเอาเกมที่ บาซ่ากับแมนยูก็ได้นัดชิง จะเห็นได้ว่าแบบมันสุดจริงๆต้องลองไปดูครับ ก็นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ ทำให้ผมได้ เริ่มเชียร์ ทีมนี้นะครับ ว่า ตั้งแต่ ช่วงนั้นเลย ก็ดูมาตลอดครับดูมาเรื่อยๆก็มีโอกาสได้ดูมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า เทคโนโลยีมันดีขึ้นเหมือนเรามีทีวีมีอะไรได้แบบ ดูได้ง่ายขึ้นดูในเว็บดูในอะไร ถูกลิขสิทธิ์บ้าง <laughs> ไม่ถูกลิขสิทธิ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูมาเรื่อยๆแล้วก็ ปี 2015 ก็ปีที่ได้แชมป์ก็ ดูมาเรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดอีกปีหนึ่งแต่ว่า ผมก็ยังชอบปี 2010 มากกว่า ที่ได้แชมป์ UCL ปีนั้น มันเป็นปีที่คลาสสิกที่สุดสำหรับผมละ MSN ก็เก่งแหละแต่ว่า จะบอกว่าไง ปี 2010 มันมีเสน่ห์กว่า แค่นั้นครับ <laughs> ก็ ลองมาพูดคุยกันดูครับว่าเพื่อนๆเราแต่ละคน เริ่มติดตามเริ่มเชียร์บาซ่ากันตั้งแต่ตอนไหนลองพิมพ์คอมเมนต์ลองเล่า รายละเอียดให้ฟังครับ หวังว่าจะ ได้ร่วมพูดคุย ได้แสดงความคิดเห็นกันนะครับเดี๋ยวจะ มาใหม่ในหัวข้อหน้าครับวันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ